สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Lady at Family สำหรับในโอกาสนี้นะคะดิฉัน สุชานีแสงสุวรรณก็จะขอนำท่านมาพบกับเรื่องราวของเด็กและเยาวชนค่ะเพราะว่าในช่วง จะปลายปีเช่นนี้นะคะนับแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป จะเป็นเรื่องราวของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเด็กๆถึงจะมีครอบครัวมาปะปนอยู่ด้วยก็ตามถึงจะมีเรื่องราวของผู้ใหญ่มาปะปนอยู่ด้วยก็ตาม เยาวชนในที่นี้หมายถึงทั้งชายและหญิงเด็กเยาวชนนะคะซึ่ง ในเดือนกันยายนเรามีวันเยาวชนแห่งชาติคือ 20 กันยายนของทุกๆปี ถัดไปนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอีกแล้วเด็กปิดเทอมค่ะถัดไปก็จะเป็นช่วงที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะพฤศจิกาธันวาจะเป็นเรื่องราวที่เด็กๆเยาวชนจะได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการใช้ชีวิตต่างๆนั้นก็จะ อยู่บนเส้นทางของความสนุกสนานบันเทิงค่ะ ซึ่งเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรถัดไปเดือนมกราคม มีวันเด็กแห่งชาติอีกแล้วนะคะ เลยไปกว่าจะถึงเดือนเมษามีวันครอบครัวเห็นไหมคะช่วงที่เกี่ยวกับที่เด็กเยาวชนซึ่งต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับผู้ปกครองหรือบางทีก็ไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองอาจจะมาต้องมาใช้ชีวิตอยู่หอพักบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะคะหลากหลายอย่างไรเขาเหล่านั้นก็ยังเป็นเด็กเยาวชนซึ่งควรจะต้อง เราได้รับรู้นะคะว่าเราจะอยู่กับเขาอย่างไรและเขาควรจะอยู่กับเราอย่างไรก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตของเด็กเยาวชนในยุคปัจจุบันซึ่งสำคัญมากตรงนี้ก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญค่ะที่อยู่กับเด็กเยาวชนมาตลอดชีวิตการทำงานของท่านนะคะท่านผู้นี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนและครอบครัว สถาบันพัฒนานิติจิตเวชเด็กเยาวชนและครอบครัวนะคะ อาจารย์จิตนาพรรักธรรม สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะท่าน
ต้องมาอาศัยอาจารย์แล้ว อยู่กับเด็กแล้วก็รู้สึกเด็กอยู่กับอาจารย์นี่ก็โอ้ยเฮฮาบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
ลืมไปเลยว่าไอ้ที่แก่นแก่นเกเกบ้าง แต่วันนี้ที่เราจะคุยกันนั้นน่ะ สมัยก่อนเนี้ยที่อาจารย์ได้เคยมาเยี่ยมที่ BMC TV นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในบทบาทค่ะของเกี่ยวกับที่ท่านดูแลเด็กเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมที่ว่าต้องมาผ่านศาลเด็กเยาวชนก่อน
ค่ะ
แล้วเขาควรจะต้องมาแก้ไขบำบัดฟื้นฟูอย่างไร แต่วันนี้เราจะหมายถึงเด็กเยาวชน
ค่ะ
ทั่วไปหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ทุกๆคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง หรือจะทำผิดไม่ทำผิดไม่รับรู้
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะ ในยุคปัจจุบันจะ 4.0 หรือจะเลย 4 ไปแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
รู้สึกว่าเยาวชนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
แล้วก็ผู้ปกครองก็บอก เอ๊ะก็ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังแต่เด็กก็บอกว่า
ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่เคยฟังผม ไม่เคยฟังหนู
ค่ะ
ยังไงกันบ้างคะในชีวิตยุคปัจจุบันจะมีข้อแนะนำอย่างไรคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเรื่องของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องเด็กๆค่ะ
เอาเรื่องไม่เด็ก
คือบางทีทุกคนจะมองว่าเรื่องเด็กๆเป็นเรื่องเล็กๆแต่จริงๆเรื่องของเด็กๆเป็นเรื่องที่ใหญ่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อ๋อค่ะ
เด็กเขาถูกดูแลอย่างดีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นในช่วงที่ท่านพูดมาทั้งหมดเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของเด็กๆที่ผู้ปกครองมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆท่านนึกออกนะคะเพราะว่าบางทีวันเด็กเหมือนเรื่องเด็กๆแต่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่ผู้ใหญ่มอง
ใช่ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมมองของเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะในการใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลกที่มันเปลี่ยนไปก็ตามหรือกลุ่มของเพื่อนที่ต่างวัยก็ตามของเขาที่มีอยู่เนี่ยนะคะล้วนแต่มีผลกับ
ค่ะ ค่ะ
การใช้ชีวิตของเด็กทั้งสิ้น
อื
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งครอบครัวชุมชนทั้งสิ่งแวดล้อมทุกอย่างแหละค่ะ
มค่ะ ค่ะ
รวมถึงตอนนี้มีสิ่งที่สำคัญเข้ามาอีกในตัวของเด็กก็คือเรื่องของสื่อ
อืมใช่ค่ะ
ซึ่ง มีทั้งข้อดีและก็ข้อด้อย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราอาจจะ มาชวนท่านผู้ฟังได้ชมได้มองเห็นภาพของเด็กๆที่ไม่ใช่เรื่องเด็กๆต่อไปค่ะ
คือเรื่องเด็กที่จะมารอว่าเดี๋ยวโตแล้วดีเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอไม่ได้แล้วนะคะ
รอไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เราทำงานด้านเด็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มองเห็นว่าเด็กมีพัฒนาการที่เร็วมาก
ใช่ใช่
แล้วถ้าสมัยก่อนนี่เด็กก็จะโตตามวัยเราก็จะมองว่างานวิชาการบอกเด็กมีพัฒนาการตามวัยแต่ตอนนี้พัฒนาการของเด็กก้าวกระโดดยัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องพับตำราเก็บก่อนนะเพราะตำราที่เขียนใหม่ยังออกไม่ทันนะอาจารย์
ค่ะ พับไว้ก่อน ค่ะ ออกไม่ทันพิมพ์ไม่ทันเลยค่ะ
พิมพ์ไม่ทัน
ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะโลกเปลี่ยนไป
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการพัฒนาเด็กเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมองโลกปัจจุบัน
อืมค่ะ
บาง นักวิชาการบางท่านก็จะมองว่าตำราแบบนี้มันเล่มไหนแต่จริงๆตอนนี้เปิดตำราไม่ทัน
ค่ะ
เพราะว่าเด็กเขา เป็นไปตามสื่อเป็นไปตามอินเทอร์เน็ตเป็นไปตามวิถีชีวิตของเด็กๆค่ะ
คือมันเป็นการยังไงเอาอย่าง ลอกเลียนแบบแล้วเขารู้สึกว่านั่นคือชีวิตที่เขาต้องการใช่ไหม
ถูกค่ะ
แล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าค้นหาตัวเองท่านผู้ชมค้นหาตัวเองเราก็บอกว่าหาอะไรมันจะไปเจอไปส่องกระจกเงาดูสิเขาก็จะบอกพูดอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆวันนี้เขาค้นหาตัวเองพบจากโลกโซเชียลไงอาจารย์
ค่ะ
พบจากการเลียนแบบเอาอย่างแล้วก็เสร็จแล้วนะคะอาจารย์ ชีวิตเขาจะอยู่แต่กับตัวเสือเพื่อนทั้งหมดของเขาจะอยู่ในมือถือที่เขาจะแชทคุยกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะคุยกันเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็ได้นะ
ค่ะ
เขาไม่สนใจใครเลยอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นเราอยากจะชวนท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ลองมามองมุมมองแบบเด็กๆเนาะ
อืม
ที่เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเด็กก็คือเด็กแต่ตอนนี้เด็กคือผู้ใหญ่ ที่เขาโตแบบก้าวกระโดดมากนะคะเนื่องจากว่าเขาไปอยู่กับสื่อไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับสิ่งที่เขารักไปอยู่กับสิ่งที่เขามีความสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นเมื่อก่อนเราบอกว่าอยู่บ้านมีความสุขที่สุด
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เด็กก็บอกว่าอยู่กับเพื่อนมีความสุขที่สุด
ใช่
ต้องกลับมามองหลายๆมิติค่ะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของเด็กยุคปัจจุบันนะคะเขามีความสุขอยู่กับอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเด็กบางคนมีความสุขอยู่กับเพื่อนที่เรียนหนังสือ
ค่ะ
เด็กบางคนก็มีความสุขกับเพื่อนที่เล่นเกม
ค่ะ
เด็กบางคนก็มีความสุขกับเพื่อนที่เล่นกีฬา
อ๋อค่ะ
มันเป็นความรักความชอบเป็นความเสน่หาของเด็กแต่ละคนที่เขารักในสิ่งที่เขาอยากทำ
ค่ะ อืม
เราจึงมองว่าเด็กทุกวันเนี่ยค่ะโตแบบก้าวกระโดด
อืม
ที่เป็นอย่างนั้นเราก็บอกว่าเป็นเพราะอะไรล่ะบางคนก็บอกเป็นเพราะอาหาร
อ๋อค่ะ
<laughs> บางคนก็บอกเป็นเพราะว่าการเลี้ยงดู
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่จริงๆแล้วเด็กเป็นอย่างที่เขาเป็น เป็นอย่างที่เขาถูกถักทอขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็มานั่งคุยกันว่าเราจะไปหาจุดความสุขของเด็กได้อย่างไร
ค่ะ
คุยกันไปคุยกันมาในนักวิชาการที่ทำงานด้านเด็กเด็กบางคนอยู่ข้างถนนก็มีความสุข
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าเด็กต้องอยู่โรงเรียนสิ
อืม
แต่เด็กทำไมถึงมีเด็กโดดโรงเรียนล่ะถ้างั้นถ้าอยู่โรงเรียนแล้วมีความสุข
ค่ะ อืม
ตรงนี้ค่ะน่าคิด
เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะท่านผู้ชม จะมีอยู่เด็กอยู่บางกลุ่มที่เดนเคยได้ยินเขาบอกว่า อยากลองเป็นกุ้ยมั่งอะแล้วหนูเข้าใจคำว่ากุ้ยไม่แปลว่าอะไรเขาบอกว่ากุ้ย มันเป็นการที่แรงไปไหมเขาบอกไม่แรงหรอกมันเป็นการใช้ชีวิตอย่างอิสระตามสบายอยากทำอะไรก็ได้มีเด็กบางคนเขาใช้คำพูดนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแหมกว่าจะปรับกันเข้าที่ <laughs> ก็คงไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะอาจารย์ เขาคิดว่าอยากอิสระคำว่าอิสระ
จริง ค่ะ
โลกนี้เป็นของเขาอะ
ถูกต้องค่ะคือเด็กต้องการมีตัวตนนะคะท่าน
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วคำว่าอิสระของเขาคือต้องการการยอมรับ
อ๋อค่ะ
เขาทำอะไรเขาก็ไม่ต้องถูกตีกรอบว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนู้นได้ไม่มีข้อห้ามแต่ตอนนี้ค่ะถ้าผู้ใหญ่อย่างเรามองนะคะ
ไม่มีข้อห้ามใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งเราพยายามจะมองว่าเด็กทุกคนเนี่ยเมื่อเราให้ตัวตนกับเขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขามีตัวตนต้องเป็นตัวตนที่จับต้องได้
ค่ะ
แปลว่าตัวตนที่จับต้องได้ต้องมีความดีเอามาอวดกันบ้าง
อ๋อค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นเด็กกุ้ยเป็นยังไงกุ้ยอาจจะดีก็ได้
ใช
กุ้ยแบบดีมันก็จะมีในมุมมองของเขาเพราะฉะนั้นคำว่าวิถีของเด็กทุกวันนี้ค่ะ
่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ท่านผู้ชมได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการเพราะเด็กวัยรุ่นทุกวันเนี่ย18
อ๋อค่ะ
ถึง 20เราบอกว่าเป็นเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวกันยาวันที่20เนี่ยเยาวชนเขาก็จะมาแสดงพลังกันซึ่งพลังของเยาวชนในพลังบวกตรงนั้นเราก็เห็นว่ามันมีแบบบวกบวกแล้วมันก็มีอีกบางพลังที่ซ่อนอยู่
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เป็นบวกเหมือนกันแต่บวกแบบเขาอะ
อื
บางคนก็จะถูกตีค่าว่าไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ
ม
แต่เขาบอกว่ามันดีนะมันดีสำหรับเขาอะค่ะท่าน
คือเขาเนี่ยไปมองว่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเขาว่าสังคมเนี่ยไปตีตราบาปให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีแต่เขาและพวกบอกอันนี้แหละดี
ค่ะ
เขาว่าอันนี้แหละดีเนี่ยแหละอาจารย์ตรงยังที่ท่านผู้ปกครองนะคะมาคุยกับท่านบ่อยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าไปตีตราให้เขาอะไปบอกได้ไงว่าเขาไม่ดีอะเขาบอกเขาดีอะ
ค่ะ
อืม
เราเคยถามผู้ปกครองในห้องเรียนพ่อแม่เวลาทำงานเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเด็กกลุ่มดีเราก็จะมีกลุ่มของผู้ปกครองห้องเรียนพ่อแม่เลี้ยงลูกยังไง
ใช่ค่ะ
ให้เป็นแบบบวกๆกับผู้ปกครองเด็กของศาลเราที่เราคุยกันในช็อตที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ใช่เคยคุยกันมา
ผู้ปกครองก็บอกทำยังไงให้ลูกหนูอยากดีเราก็บอกแล้วคุณแม่เลี้ยงแบบไหนให้ดีแล้วไปถามคุณแม่ที่เลี้ยงลูกลูกขยัน
เออ
ลูกเรียนทุกสิ่งทุกอย่างตามที่แม่ต้องการ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เด็กต้องการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะโน้มนำให้เด็กต้องการในสิ่งที่ถูกใจพ่อแม่เป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ยากแต่พ่อแม่จะต้องใส่ใจ
อ
นะคะอันนี้เรามองว่า
ืม
ถ้าเด็กเขาเข้าใจในบริบทคำว่า ครอบครัวยอมรับเขา
ค่ะ
เขาเป็นแบบเนี้ยยอมรับเขาเขาเรียนเก่งก็ยอมรับในความเก่งของเขาเขาเป็นเด็กที่ชอบแสดงออกในทางที่คนอื่นเขาไม่ชอบแต่มันเป็นความสุขของเขาถ้าผู้ปกครองรับได้นั่นคือสิ่งที่เด็กบอกว่ามีความสุขที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นใกล้วันเยาวชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อยากเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้มาร่วมกันคิดว่าแท้จริงลูกของเรามีความสุขไหม
ค่ะ
ไม่ต้องไปมองเด็กคนอื่นเด็กในบ้านเรามีความสุขหรือยัง
ค่ะ
แล้วถ้าลูกเรามีความสุขเราทำอะไรให้ลูกเรามีความสุข
ใช่
หรือในมุมมองเดียวกันถ้าลูกเราไม่มีความสุขอะ เรามีส่วนไหมที่ทำให้ลูกเราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเยาวชนเกี่ยวข้องกับทุกสิ่ง
อ๋อค่ะ
ที่อยู่รอบกายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือกลุ่มเพื่อนเพราะคนจะบอกติดเพื่อน
ค่ะ
แต่ถ้าติดแม่เป็นยังไง
อืม
นะเยาวชนที่ติดแม่ก็มีนะคะท่าน
ติดพ่อแม่ติดครอบครัว
ติดพ่อติดแม่ไปไหนไปแต่พ่อแม่ติดลูกหรือเปล่าอันนี้ต้องหันมามองทั้งมุมของเด็กทั้งมุมของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าวันนี้ชีวิตของเด็กและเยาวชนเขาใช้กันอยู่ตรงไหนเด็กที่อยู่ร้านเกมเขาก็บอกเขาแค่ไปเล่นเกมเขาไม่ได้เลวร้ายอะไร
คือใช่ใช่ตรงเนี้ยนะคะท่านผู้ชมจะสังเกตไหมอาจารย์ใช้คำว่า
ค่ะ
ก็แค่ไปร้านเกมคือเด็กอ่ะ
ถูก
นะคะก็จะ
แค่ไปเล่นเกม
ก็แค่เนี้ยหรือว่าก็แค่ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
แม้กลับมาตีหนึ่งจะเป็นไรไป
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมมองก็จะต่างกันค่ะท่าน
อืม
แต่เราอยากให้จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหน
ใช
ผู้ปกครอ่งกับน้องเยาวชนอาจต้องนั่งคุยกันว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
จุดกลางของบ้านเราตีสี่ก็ได้ถ้ามันเป็นจุดต้องการเหมือนกันแต่ถ้า
อื ม
ไม่ต้องการเราต้องนั่งคุยกัน
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เห็นในทุกวันนี้ค่ะเวลาเด็กเยาวชนใช้วิถีชีวิตที่ไปอยู่กับเพื่อนนอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกัน
อ๋อค่ะ
ไม่ได้พูดคุยกับครอบครัวว่า ที่สุดแล้วครอบครัวมีความสุขเมื่อลูกเข้าบ้านตอนกี่ทุ่ม
อ๋อค่ะ
แล้วเวลาที่เด็กไปนั่งเล่นเกมผู้ปกครองตีเสมอว่าไปติดเกม ซึ่งจริงๆในเวลาที่เล่นเกมเขาก็คุยกับเพื่อน
อืม ค่ะ
บางคนก็เคยนั่งไปแอบฟังเขานั่งเล่นเกมเขาก็คุยกันเรื่องอื่นก็มีนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาคุยกันเรื่องเรียนเรื่องจิปาถะของเขา
แต่เขาอยากมีโลกส่วนตัว
ถึงเวลา ใช่ค่ะท่านเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของเด็กทุกวันเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม อืม
เปลี่ยนไปจากเดิม
แต่ทีนี้เวลาที่ท่านนักวิชาการต่างๆนะคะอาจารย์
ค่อนข้างมาก
<laughs> จะบอกว่าหรือว่าที่เป็นผู้ที่เรียกว่ามีประสบการณ์สูงในการที่จะมาให้แนะความแนะนำผู้ปกครองของนักเรียนอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เออนี่อย่าให้ลูกอยู่ในห้องส่วนตัวคนเดียวนะ
อืม
ถ้าจะต้องเล่นอะไรทำอะไรให้อยู่เป็นกองกลางมันคนละมุมคนละมุมอะไรให้รู้ให้เห็นลูกจะทำอะไรต้องให้รู้ให้เห็นไปทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะอาจารย์มันจะหาจุดพอดีได้ยังไงคำว่าทราบรู้เห็นไปทุกเรื่อง
ค่ะ
จนเด็กบอกว่าละลาบละล้วงซะทุกเรื่อง
ค่ะ
<laughs> อยากรู้จับผิดไปซะหมดทุกเรื่องตรงนี้อาจารย์จะบอกว่ายังไงดี
ค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะ เราอยากน้อมนำสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9
ค่ะ
ท่านได้บอกเราไว้เสมอว่าถ้าเข้าใจ เข้าถึงเราจะพัฒนาได้
อ๋อค่ะ
เด็กเยาวชนก็เหมือนต้นกล้าต้นหนึ่งที่เราพยายามจะ
ค่ะ
ใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้เขางอกงามเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ตรงจุดไหนเราจับถูกเราไม่จับผิด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กเขาจะมีความภาคภูมิใจ
อื
จริงๆเด็กหลายคนที่เคยมีปัญหาก็มานั่งเล่าให้ฟังไอ้ช่วงที่เกิดปัญหาน่ะเพราะว่าคนในบ้านไม่เข้าใจ
ม ค่ะ
ไอ้ที่เกิดปัญหากับเพื่อนน่ะผมยังพอทนได้นะแต่ถ้าเกิดปัญหาในบ้านแล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจผมทนไม่ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ผมจึงจำเป็นที่จะต้องไปอยู่กับเพื่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสัญญาณบอกเหตุ
ค่ะ
ดังๆกับเด็กที่เขาส่งมาให้กับเราได้รู้ว่า อาจารย์ช่วยบอกผู้ปกครองหน่อยนะบางทีผมไม่ได้มีอะไร หนูไม่ได้มีอะไรบางทีเด็กผู้หญิงเราตอนนี้เด็กลูกสาวเนาะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความเสี่ยงเวลาไปคุยกับเพื่อนเวลาไปนู่นไปแชทไปอะไร
เขาก็จะเป็นห่วงไง
เขาก็จะเป็นห่วงแต่จริงๆแล้วเด็กเขาบอกว่าหนูก็แค่ขออยากไปคุยกับเพื่อนนิดเดียวเพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดเข้าใจมันจะไม่เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ว่าจะเสีย อืม
หลายครอบครัว บอกว่ารู้จักลูกดีแล้ว
อืม
นะบอกว่าลูกอยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวมันไม่ได้นะแต่จริงๆบอกว่าหนูก็ต้องการเวลาส่วนตัวของหนูเพื่อที่จะคิดอะไรที่มันพัฒนาได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าเข้าใจลูกแค่ไหน
อืม
ไม่ได้เป็นทางเดียวนะคะท่าน
ค่ะค่ะ
ลูกก็ต้องเข้าใจพ่อแม่ด้วยพ่อแม่ต้องการอะไร
ใช่ วันนี้
เพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยค่ะทั้งเยาวชนกับผู้ปกครองนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อแม่นะเพราะเด็กบางคนก็อยู่กับปู่ย่าตายายอยู่กับพี่ป้าน้าอาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วบางคนก็เป็นบุตรบุญธรรมเขาบ้างหรือเป็นเด็กในอุปการะบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะขอแทรกนิดหนึ่ง
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ได้บอกด้วยเพราะว่าเวลาใครต่อใครสอน ต่อให้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ตามก็จะสอนว่าความกตัญญูนั้นนะคะหรือการต้องเชื่อฟังเชื่อฟังพ่อแม่บิดามารดาบังเกิดเกล้า
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงๆเราต้องอยู่ในอุปการะของผู้คนไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาญาติผู้ใหญ่ที่บางทีพ่อแม่ก็มาฝากหรือบางคนก็เป็นผู้ที่ไม่ได้มีบิดามารดาบังเกิดเกล้าว่าจะปรากฏชัดว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่การที่เราต้องเข้าใจที่จะ เชื่อฟังหรือเหมือนก็มีความกตัญญูนะอาจารย์
ค่ะ
มันควรจะยังไงอยากให้อาจารย์ได้บอกนิดนึงเลยตรงเนี้ย
จริง ค่ะ ถ้าผู้ปกครองเข้าใจนะคะว่า
ค่ะ
สมมุติว่า ลูกเราขอมาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
นะขอมาอุปการะตั้งแต่เด็กๆ
ใช่
ก็ต้องถามว่าเราต้องการอะไรจากเด็กคนนี้
ลูกบุญธรรม อืม
ถ้าเราไม่ต้องการอะไรจากเด็กคนนี้นะเลี้ยงเขาเพราะเขาขาด
ค่ะ
อยากจะเติมเต็มให้กับเขา
ใช่ค่ะ
เลี้ยงเขามาได้เป็นตัวเป็นตนแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ต้องการนะแต่ถ้าเราชี้ว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แต่เขาไม่สามารถจะทำให้เราเป็นได้เราก็จะเกิดความทุกข์เพราะนั้นเด็กที่ถูกนำมาอุปการะเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เคยนั่งคุยกับน้องหลายคนโดยเฉพาะน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกแล้วว่าเขาไม่ใช่ของจริงนะ
อ
เขาเป็นคนืที่
ม
ถูก คุณแม่แม่เอามาเลี้ยงนะถ้าแม่ไม่เอามาเลี้ยงหนูก็จะอยู่ยังไงหนูรู้สึกอยู่แล้วกตัญญูรู้คุณแต่บางทีเด็กสื่อสารออกมาให้เราเข้าใจไม่ได้ท่าน
ไม่ ไม่เข้าใจ
แล้วบวกกับวัยของเขาเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะทุกคนนะอยากมีโลกส่วนตัว
ค่ะ
ต้องการการยอมรับ
ค่ะ
ต้องการความภาคภูมิใจต้องการพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ของเขาที่เขารู้สึกว่า
เพราะผู้ใหญ่ก็ยังต้องการเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
เราต้องการเหมือนกัน
ก็เลยอยากให้ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งอุปการะมาเลี้ยงหรือผู้ปกครองจริงๆ
เออเลย
ที่คลอดออกมาแล้วบอกว่าฉันเป็นแม่แกนะคลอดออกมาจากท้องแล้วยังไม่รู้บุญคุณอีกคำนี้ค่ะท่าน
เออ ตอกย้ำนะ
ตอกย้ำเด็กบอกว่าผมเสียใจที่สุดเลยทำไมผมจะไม่รู้ทำไมหนูจะไม่รู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณเลือดของพ่อของแม่อยู่ในหนูตั้งครึ่งหนึ่งแต่พฤติกรรมที่แสดงออกตรงนี้ค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าบางทีก็อาจจะไม่โดนใจมากหรอก
อื
แต่ผมมาตั้งใจนะมีเป้าหมายนะที่จะเดินต่อไปเพราะนั้นวิถีของเด็กทุกวันเนี่ยค่ะเขามีเป้าหมาย แต่ถ้าบอกว่าเด็กบางคนที่ไม่มีเป้าหมายที่หนึ่งแหละ
ค่ะ
IQ อาจจะไม่ดีนะท่าน
ใช่ใช่คือ
อันนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ว่าลูกเรา IQ ไม่ดีนะเราต้องช่วยอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ช่วยแล้วจนลูกทำอะไรไม่เป็น
อืม
เด็กก็จะขาดความภาคภูมิใจอ้าวทำไมต้องทำให้ขนาดนี้ แล้วก็ทำให้ความเก่งของเขาที่เขาเรียกว่า power ที่มันอยู่ข้างในมันออกมาไม่ได้นะ
ไม่ได้ถูกใช้
ไม่ได้ถูกใช้เพราะผู้ปกครองจัดให้หมดเลยค่ะ
เออแล้วหลายคนนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่เลี้ยงลูกแบบ จะใช้คำว่าโอไหมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าโอหรอก
ค่ะ
ดูแลไปซะหมด เพราะว่า คือจนลูกโตแล้วก็โตจนบางทีอายุเป็น30-40แล้วนะคะหลายบ้านนะคะ
ค่ะ
ยังเหมือนลูกอ่อนอยู่เลยค่ะก็คืออ้อนตลอดหรือยังแบบมีความรู้สึกว่าอิงพ่ออิงแม่ได้เป็นลูกเล็กอ่ะน่ารักอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวก็โตไปแล้วนะคะอายุก็เยอะแล้วนะคะจนเป็นบิดามารดาคนได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้มันก็เป็นรูปแบบการเลี้ยงคล้ายๆจะเป็นวิถีไทยที่เราผู้ใหญ่ไม่เห็นว่าลูกโตสักทีไหม
ค่ะจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ค่ะ
เรื่องของมุมมองนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับต่างประเทศเขาเลี้ยงลูกเขานี่สอนให้ทำเองหมดนะแต่พอมาบ้านเรามาทำอะไรนิดนึงเนี่ยผู้ปกครองก็จะบอกว่ายังเด็กอยู่อย่าเพิ่งทำเลยยังเด็กอยู่นู่นนี่นั่นก็จะทำให้ซะหมดนั้นวิธีการตรงนี้ค่ะวิชาการตรงนี้น่าจะถูกตีแผ่ไปเยอะแล้วว่าผู้ปกครองไม่ทำให้ไม่ตามใจนะ
อืม
แต่จะทำยังไงให้เขามีความรับผิดชอบก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เล็กๆทีนี้ในส่วนของชีวิตวัยรุ่นของเราเนี่ยค่ะพอโตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งผู้ปกครองรู้สึกเป็นเจ้าของ
อ๋อ
รู้สึกเป็นเจ้าของว่าเนี่ยลูก
ที่ความรู้สึกตรงนี้นะคะมันเกิดขึ้นโดยผู้ปกครองเองไม่รู้สึกตัวนะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะหลายคนมาบอกว่าอาจารย์หนูเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ เราก็บอกคุณแม่เป็นอย่างนี้แหละค่ะเพราะนั้นเราก็เลยทำเรื่องของการโลเพให้ดูว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผู้ปกครองจะได้ลูกแบบไหน
เออ
นะคะเราก็เอาสถาบันพัฒนานิติจิตเวชเราพยายามที่จะ
ค่ะ
คิดให้ผู้ปกครองได้เห็นภาพจริงๆว่า
อ๋อค่ะ
การเลี้ยงลูกอย่างมีคุณภาพเนี่ยผู้ปกครองต้องทำยังไง
อ๋อค่ะ
ผู้ปกครองหลายท่านก็ต้องบอกกันด้วยเหรอเรื่องแบบนี้
อืม
จริงๆแล้วเราไม่ได้บอกว่าเราเชี่ยวชาญหรอกนะคะ
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำงานกับเด็กมาเยอะ เราได้ฟังจากเด็กมาเยอะทั้งเด็กดีเด็กสภาเยาวชนแห่งชาติ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เด็กที่เป็น เด็กกลุ่มคดี ต่างกันนะคะท่าน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ต่างกันเลยความคิด
อ๋อ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเด็กต่างกันการยอมรับของเด็กต่างกันเด็กบางคนเก่งมากค่ะแต่ไม่ได้รับโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ในขณะเดียวกันเด็กของสภาเยาวชนเราก็ไปตามเพื่อนเกาะกลุ่มเพื่อนที่ดีไม่เก่งมากแต่ดูเก่งไปเลย ดังนั้นเรื่องของเด็กเนี่ยค่ะที่บอกท่านตั้งแต่แรกว่าเรื่องของเด็กๆซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเด็กๆเลยมันเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ผู้ใหญ่ต้องใส่ใจอันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องมุมมองให้กว้างและส่วนหนึ่งก็คือยอมรับในเด็กว่าเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
สามารถที่จะพัฒนาให้เป็นเยาวชนที่ดีได้ค่ะ
ทีนี้ตรงคำว่ายอมรับผู้ปกครองนะคะ เวลาในช่วงนี้ก็อาจจะมีไม่มากนักแต่ในช่วงของสุด ตอนท้ายเนี่ยค่ะการยอมรับเพราะเรามักจะพูดว่าคือเด็กก็ต้องการให้ผู้ปกครองยอมรับ ผู้ปกครองก็จะบอกว่าแล้วความยอมการยอมรับเนี่ย ยอมรับปริมาณไหนเพราะว่าพอยอมรับแล้วเด็กก็จะให้ยอมรับไปซะทุกอย่างกลายเป็นยอม
ค่ะ
ที่จะรับว่าเขาเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ได้พูดเป็นกลางๆฝากไว้นะคะสำหรับผู้ปกครองในโอกาสที่ เป็นเรื่องของเด็กเยาวชนนะคะซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลของชาติที่เราต้องฟูมฟักสร้างขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การยอมรับไปซะทุกเรื่องหรือเป็นการยอมรับในเรื่องอย่างไรบ้างอยากจะให้ฝากเป็นข้อคิดเพราะว่าคนที่ดูเนี่ยทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจจะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่
ค่ะ
มีทั้งหลากหลายอาชีพค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอฝากน้องเยาวชนก่อนนะคะเนื่องจากว่า
ได้เลยค่ะ
เยาวชนเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของประเทศ
ค่ะ
นะที่บอกว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเด็กหนึ่งคนก็คือ ประเทศเราหนึ่งประเทศเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนวันนี้ถ้าเราเป็นเยาวชนเรามีธงที่ชัด
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าเราเดินต่อไปได้ ในทางที่ถูกที่ควรแต่ถ้าน้องคนไหนที่ยังไม่มีธงยังไม่มีเป้าหมายของชีวิตที่มัน น่าจะไปในทางที่ดีได้
ค่ะ
ก็อยากให้น้องเริ่มต้นเพราะไม่มีอะไรที่เริ่มต้นไม่ได้
ค่ะ
ณวันนี้น้องเยาวชนหลายคนกำลังเริ่มต้น
ค่ะ
และน้องเยาวชนคนไหนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป
อืมค่ะ
แต่ในส่วนของมุมมองของผู้ใหญ่ที่เรามองต่อเด็กและเยาวชนหนึ่งคนก็อยากจะให้ท่านมองแบบกว้างๆว่าเขาก็คือเด็กคนนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังจะเติบโตมาให้เราได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
มาให้เราได้ชื่นใจ
ค่ะ
เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่เราให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะแล้วเราก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นลูกที่งดงามเพราะฉะนั้นฝากสังคมไว้ตรงนี้ว่าสังคมจะดีก็ต้องช่วยกันดูแลเด็กเยาวชนคนหนึ่งจะดูได้ก็ต้องมีแบบอย่างที่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในขณะเดียวกันเด็กและเยาวชนของเราก็ต้องดูว่าผู้ใหญ่ท่านทำอะไรไม่ใช่ให้ท่านยอมไปซะหมดทุกเรื่องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การยอมกับการสมยอมกับการยินยอมกับการถูกให้ยอมเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพเกิดได้ยากเพราะฉะนั้นเราเข้ามาจอยกันว่าไม่ต้องยอมหรอกค่ะแต่เราเดินคู่กันไปเยาวชนกับผู้ใหญ่เดินคู่กันไป
มี ค่ะ ก็คือ อ๋อเพราะว่าคือที่บอกว่าที่พูดที่เรียนถามน่ะ
ค่ะ
ยอมให้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไปซะหมดมันก็กลายเป็นแบบต้องสมยอมมาซะทุกเรื่องใช่ไหม
ถ้าผิดยอมไม่ได้ค่ะท่านถ้าผิดต้องชี้ว่าผิด
ถ้าผิดเนี่ยก็คือว่า เยาวชนเองก็ต้องยอม
ค่ะ
เขาก็ต้องยอมด้วยนะ
ถูกค่ะถูกต้อง
ยอมที่จะรับว่าผิด
ค่ะ
ยอมที่จะถูกสอนถูกบอกว่าสิ่งที่คุณทำน่ะเขาเรียกว่ามันผิดแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะต้องแก้ไขนะ
มีเด็กหลายคนบอกว่า โอเคผมผิด
อืมค่ะ
น่าชื่นชมนะคะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็เจอเยาวชน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่ทำอะไรขึ้นมาแล้วมายอมผิดกับสังคม เราก็มองว่านี่แหละ
อืม
คือต้นกล้าที่เขารู้ผิดต้องยอมรับผิด
ใช่ ใช่ค่ะ
ถอยมา1ก้าวแล้วเดินต่อใหม่ได้อีกตั้ง10ก้าวเราพยายามที่จะให้น้องเยาวชนหลายๆคนได้เข้าใจแบบนี้ค่ะว่าทุกวันนี้กว่าเราจะรักษาชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ได้มาขนาดนี้ก็เพราะมีผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่ที่ท่านทำให้เราดูมาเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ค่ะ
ในฐานะที่คุณจะต้องรักษาประเทศเป็นคนที่จะต้องรักษาประเทศต่อไปจากรุ่นเราเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องเป็นคนมีคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าผิด เอามาเป็นครูเอามาปรุงแต่งใหม่เอามาทำใหม่เอามาแก้ไขใหม่แล้วก็เดินต่อไปดิฉันมองว่าน่าจะไปได้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในบทสรุปของท้ายรายการที่จะให้อาจารย์ จิตนาพรรักธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาเด็ก เยาวชนและครอบครัวสถาบันพัฒนานิติจิตเวชเด็กเยาวชนและครอบครัวนะคะได้ฝากทิ้งท้ายเลยสำหรับการใช้ชีวิตของเด็กเยาวชนในปัจจุบันอาจารย์มีข้อแนะนำอย่างไรเป็นข้อสรุปค่ะ
ก็อยากให้เด็กๆทุกคนได้กลับไปทบทวน จริงๆแล้วคนเรามีอยู่สองด้านเสมอละค่ะทางด้านที่ดีและก็ด้านที่ดีน้อยไปหน่อย ถ้าน้องมองว่ากลับไปแล้วทบทวนว่าดีอยู่แล้วทำดีขึ้นไปอีก แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเองแต่ถ้าเรารู้สึกว่าทบทวนแล้วเราไปเจอสิ่งที่ไม่ควรจะทำเราก็กลับไปแก้ไขใหม่อันนี้เป็นคัมภีร์สำคัญที่น้องๆจะเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ก็อยากจะใช้คำว่าผิดเป็นครูนี่แหละค่ะพัฒนาเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกเข้าใจคนอื่นเข้าใจพ่อแม่เข้าใจสังคมแล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนที่สังคมพึ่งได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นไหมคะท่าน ผู้ชมคะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ในวัยใดสิ่งที่อาจารย์จินาพรได้บอกนั้นใช้ได้ทั้งเด็กใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่เป็นข้อคิดที่เราจะใช้อยู่ในชีวิตที่เราจะไปบอกลูกบอกหลานหรือลูกหลานได้ยินได้ฟังก็เอาไปคิดว่าที่สิ่งที่ผู้ใหญ่เขาบอกนั้นมันมีเป้าหมายมาจากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเด็กเยาวชนแห่งชาติของเรานะคะจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มี
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ต้องกราบเรียนเชิญอาจารย์ในเรื่องของเด็กเยาวชนกับครอบครัวเนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะได้ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสรับทราบอีกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่านพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ